สาขาอะไรวะ ทำไมแต่งตัวแปลกๆจัง
ผม นายมูบารอก ผมเป็นเด็กนิเทศที่หลงรักและชอบการแต่งตัวแฟชั่นสบายๆสไตล์นี้ ทำให้ผมมั่นใจในตัวเองอย่างมาก ใช่เลย
ว้าว
ผมนายฮัมดี หรือสมชายดี สำหรับผมการแต่งตัวถือเป็นชีวิตประจำวันทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้น และถือว่าเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดีด้วย
ผม ณัฐวุฒิ ผมหลงใหลในการแต่งตัวสไตล์นี้ เพราะสำหรับผมการแต่งตัวสไตล์นี้ถือว่าเหมาะกับตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะนิสัยผมเป็นคนเงียบๆไม่เปิดเผยตัวตนผ่านโลกโซเชียล สำหรับผมแล้วการแต่งตัวสไตล์นี้มันทำให้ผมมั่นใจตัวเอง มันทำให้ผมพัฒนาตัวเองได้ตลอดและตลอดไป
ผม นายเจฟฟรีย์ ผมชอบแต่งตัวสบาย ๆ สไตล์เด็กนิเทศ เสื้อคอกลมและทับด้วยเสื้อช็อป แค่นี้ก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว
ว่าแต่แต่งตัวแบบนี้แล้ว จะสามารถเรียนสาขานี้ได้ไหมวะ
ได้สิขอแค่น้องมีความมั่นใจในตัวเองอ่ะจะแต่งตัวยังไงก็ได้นะสาขานิเทศเราสบายๆอยู่แล้ว
เพราะสาขานิเทศศาสตร์เราสบายๆอยู่แล้ว เด็กนิเทศศาสตร์อย่างเราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง และมีความคิดสร้างสรรค์ ต้องกล้าแสดงออก สร้างบุคลิกภาพที่ดี ไม่อายใคร แต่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 วันสอบแต่งตัวให้เรียบร้อยนะ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจนี้เลยนะครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกับคลิปที่ดูจบไปเมื่อสักครู่ พี่ๆหล่อๆทุกคนเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่จะบอกว่าพี่เนี่ยหล่อกว่าอีกนะครับ <laughs> อ๋อ พี่ลืมแนะนำตัวเองไปเลย พี่อะชื่อปลื้มนะครับ หรือจะเรียกพี่คนหล่อก็ได้นะพี่ไม่ว่า แต่วันนี้เนี่ย พี่ก็จะอาสาเป็นไกด์นำทัวร์สาขาของเราเอง ว่าแต่น้องๆเนี่ย พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลย เปิดมาประเด็นแรกก็จะพาน้องๆทุกคนชมกับบรรยากาศในการเรียนสาขาของเราเลย แต่น้องๆทุกคนเนี่ยอาจจะยังมีความรู้สึกกังวลและตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ ว่าสาขาของเราเนี่ยจะเรียนยากเปล่า พี่บอกไว้เลยว่าสาขานิเทศศาสตร์ธุรกิจและนวัตกรรมการสื่อสารของเรานั้นเรียนไม่ยากเลย เพราะสาขาเราเน้นปฏิบัติการลงพื้นที่มากกว่าเรียนในห้องเรียน และที่สำคัญอาจารย์ของเราใจดีและน่ารักมากๆ และด้วยสาขาของเรามีการเรียนการสอนเน้นปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ จึงมีกิจกรรมมากมายที่ทางสาขาได้เข้าร่วม ทั้งในมหาลัยและนอกมหาลัย และยังได้รับรางวัลกลับมาให้ชาวนิเทศของเราอีกด้วย
ว้าว สุดยอดไปเลย
ได้เห็นบรรยากาศในการเรียนไปแล้วงั้นเรามาทำความรู้จักกับผู้ที่ชี้ชะตากรรมกับเกรดของเราเลยดีกว่า กับอาจารย์ประจำสาขาทั้งเก้าคนของเรากันเลย คนแรกอาจารย์สถิตาแก้วเหล็ก ประธานหลักสูตรคนใหม่ไฟแรง ที่ได้รับตำแหน่งมาในปีนี้ และพร้อมที่จะผลักดันสาขาของเราไปพร้อมๆกัน
ไฟแรงเวอร์เลยครับ
คนที่สองรองศาสตราจารย์ดรนันทรัตน์นาบุรี ที่ตอนนี้ดำรงตำแหน่งคณบดี คณะวิทยาการจัดการ เป็นผู้บริหารสาวสุดแซ่บมากความสามารถสุด
โอ้โห สุดไปอีก
คนที่สามผู้ช่วยศาสตราจารย์แวร์อาซิซาดาฮาเย อาจารย์แวร์หรือที่เรียกอีกชื่อคือ อาจารย์แม่ของเรานี่เอง และล่าสุดที่ผ่านมาสดๆร้อนๆได้รับการดำรงตำแหน่งใหม่ก็คือ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนานักศึกษา คณะวิทยาการจัดการของเรานี่เอง
กีสกีด
คนที่สี่อาจารย์ราเชษฐ์หิมสุรี มีอาจารย์แม่ไปแล้ว ก็ต้องมีอาจารย์พ่อด้วยสิครับ ที่ชาวนิเทศเรียกอาจารย์พ่อกันนี้ก็เพราะ เพราะ เพราะเป็นอาจารย์ผู้ชายคนเดียวในสาขา <laughs> และที่สำคัญอาจารย์เป็นคนใจดี ใจเย็น เข้าใจนักศึกษาทุกคน และเห็นทุกคนเหมือนกับลูก
พ่อครับพ่อครับ ขอตังค์ด้วยครับ
คนที่ห้าอาจารย์ดาวินีโตนโมดอ หรือที่เราเรียกกันว่าอาจารย์กี้นี่เอง ที่พร้อมจะรับฟังทุกปัญหาของนักศึกษาทุกครั้ง ทั้งเรื่องการเรียน ครอบครัว แฟนไม่รัก แฟนนอกใจ อาจารย์กี้ก็พร้อมจะรับฟังทุกปัญหาเลยนะ
ยกเว้นเรื่องตังค์นะ <laughs>
คนที่หกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิชาวดีตาลเฮง อาจารย์นี้ของเรา นักศึกษาคนไหนที่อยากจะลงทุนในเรื่องของการตลาดต่างๆ อาจารย์นี้ก็พร้อมจะให้คำปรึกษาทุกคนในเรื่องธุรกิจ และการเจาะเป้าหมายอย่างชัดเจนแน่นอน
นักศึกษาต้องสวอปกลุ่มเป้าหมายก่อนนะ
คนที่เจ็ดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชินีเพ็ญมลิสุวรรณ หรือเรียกอีกชื่อก็คืออาจารย์อูของเรานี่เอง เป็นคนที่น่ารัก ใจดี รักเด็ก และยังเป็นอาจารย์ด้านงานวิจัยอีกด้วย และได้มีงานวิจัยต่างๆมากมาย ที่ได้รับการรับรองงานต่างๆอีกด้วย
ยอมไปเลยค่ะ
คนที่แปดอาจารย์ดรสิริวัล เจียนชัชวาลวงศ์ หรืออาจารย์วันของเราชำนาญวงการในด้านธุรกิจต่างๆ และเป็นอาจารย์ที่ช่วยนักศึกษาอยู่เสมอ
ใครไม่ทันหรือมีปัญหาตรงไหนบอกอาจารย์ได้เลยครับ
คนที่เก้าอาจารย์ชฎาพรสวนแสน หรืออาจารย์มิ้นของเรานั่นเอง ทั้งน่ารัก ใจดี เป็นกันเอง และรับฟังนักศึกษาอยู่เสมอ และจะคอยอยู่ข้างๆนักศึกษา ขอแค่นักศึกษาบอก
แต่ แต่ไม่ต้องบอกทุกเรื่องก็ได้นะ
แนะนำอาจารย์ครบไปแล้วทั้งเก้าคน มีอาจารย์แล้วแต่จะขาดอีกคนไปไม่ได้ ผู้ที่สำคัญมากๆกับสาขาของเราแต่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ พี่มาเดียนาเปาะเลาะหรือพี่ไมค์ของเรานี้จะเป็นเลขาให้กับอาจารย์ทั้งเก้าท่านและจะมาคอยช่วยนักศึกษาทุกคน พี่ไมค์เพิ่งจะมาเป็นเลขาเป็นปีแรก แต่พี่ไมค์ก็พร้อมลุยและช่วยนักศึกษาทุกคนเลยนะครับ
น่ารักสุดๆ
เป็นยังไงกันบ้างกับอาจารย์ทั้งเก้าคนของเรา สุดยอดไหมล่ะครับ บอกแล้วว่าอาจารย์ของเราเนี่ยน่ารักทุกคนเลย น้องๆปีหนึ่งไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ รู้จักกับอาจารย์ไปแล้วแต่เอ๊ะทุกๆคณะทุกๆสาขาก็ต้องมีประธานเอกไม่ใช่หรอ แล้วประธานเอกคนใหม่ปีหกหกนี่ใครนะ อืมอ๋อพี่อารีฟีนมหาวาหรือที่เรียกว่าพี่เป้งนี่เองจะมาดำรงตำแหน่งประธานเอกคนใหม่ของสาขาเราพร้อมกับบอร์ดบริหารสาขานิเทศศาสตร์ธุรกิจและนวัตกรรมการสื่อสารปีหกหกที่พร้อมพัฒนาและทำงานในหน้าที่ไปตลอดจนถึงตลอดปี ว้าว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 เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆปีหนึ่งทุกคนกับคณะอาจารย์และบอร์ดบริหารสาขาเราสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ และสุดท้ายนี้พี่ปื้มก็พาน้องๆทัวร์กันไปหมดแล้วแล้วหลังจากนี้เนี่ยน้องๆก็ต้องเจอด้วยตัวเองแล้วนะครับกับการเป็นนักศึกษาอย่างเต็มตัวในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏของเรา พี่อยากจะบอกว่าการเรียนในช่วงระยะเวลาสี่ปีนี้เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเลยนะครับทั้งกิจกรรมและการเรียนมันไม่มีอะไรที่สบายไปเสมอ พูดถึงการเรียนมันก็ต้องมีท้อบ้างเหนื่อยบ้างแต่อยากจะบอกกับน้องๆว่ามันคุ้มจริงๆครับกับประสบการณ์ที่น้องๆได้พี่อยากอยากจะให้น้องๆทุกคนเก็บมันไว้เป็นบทเรียนและความทรงจำต่างๆในรั้วมหาวิทยาลัยของเรา จะบอกว่าแป๊บๆก็สี่ปีแล้วมันเร็วมากๆเลยนะครับ กับสี่ปีที่ผ่านมา เฮ้ยพี่ก็มีแค่นี้แหละที่อยากจะบอกในฐานะที่เป็นพี่ปีสี่คนหนึ่งและขอให้น้องๆทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดเท่าที่เราไหวถ้ามีอะไรก็สามารถทักปรึกษาพี่ๆได้เสมอนะไม่มีอะไรแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย